การคัดเลือกอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านต้นแบบ สำนักงานเกษตรอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี ภูมิใจเสนอ อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านต้นแบบระดับอำเภอ นางอัญชลีนาคแท้ อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ตำบลหนองกุ่ม อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอัญชลีนาคแท้ อายุ 42 ปี เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 12 บ้านเขาแหลม ตำบลหนองกุ่ม อาชีพทำการเกษตร เลี้ยงวัวไล่ทุ่ง ทำนา ปลูกไร่แตง ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกผักสวนครัวตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ค่ะ
คุณอัญชลี เป็นผู้มีความรู้ความสามารถทางด้านการเกษตร ของอาสาสมัครเกษตร สามารถเป็นต้นแบบ และถ่ายทอดองค์ความรู้ในกิจกรรมการเกษตรได้ อาทิ องค์ความรู้ในการปลูกพืชใช้น้ำน้อย องค์ความรู้ในการผลิตข้าวตามระบบโรงเรียนเกษตรกร องค์ความรู้ในการเลี้ยงโคขุนเพื่อการแปรรูป และองค์ความรู้การจักสานเป็นต้น
เหตุผลที่ดิฉันเสียสละมาเป็นอาสาสมัครเกษตรกร เพราะดิฉันก็เป็นเกษตรกรคนหนึ่งที่รักในถิ่นฐานบ้านเกิด และต้องการให้เกษตรกรที่มีอาชีพเกษตรกรรม ให้มีคุณภาพได้รับมาตรฐาน และดิฉันก็จะเป็นตัวแทนในการต่อยอดให้กับเกษตรกรในพื้นที่ที่ได้ประสบปัญหาและอุปสรรค เพื่อไปเสนอให้กับผู้บริหารระดับสูง เพื่อให้ได้มาแก้ไขปัญหานั้นๆต่อไปค่ะ
คุณอัญชลี เป็นผู้นำชุมชนทั้งในรูปแบบทางการและไม่เป็นทางการ อาทิเช่น 1. ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน 2. คณะกรรมการแปลงใหญ่ระดับอำเภอ 3. สมาชิกวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปลงใหญ่ทั่วไป มันสำปะหลัง 4. ประธานสหกรณ์การเกษตรหนองกุ่มพัฒนาจำกัด 5. คณะกรรมการหมู่บ้าน 6. คณะทำงานกลุ่มจักสานบ้านเขาแหลม 7. ดำรงตำแหน่งเหรัญญิก เลขานุการกลุ่มเกษตรกรโคเนื้อบ้านเขาแหลม 8. อาสาปศุสัตว์ประจำหมู่บ้าน 9 คณะกรรมการบริหารงานตำบลแบบบูรณาการ และ 10 ผู้ช่วยเลขานุการคณะกรรมการเครือข่ายกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตระดับอำเภอ คุณอัญชลี เป็นผู้มีความเสียสละต่อประโยชน์ส่วนรวม อาทิเช่น 1. เข้าร่วมกิจกรรมโครงการโรงเรียนชาวนายุคใหม่ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำเทคนิคและองค์ความรู้มาปฏิบัติเป็นต้นแบบให้กับชุมชน 2. ร่วมกิจกรรมการติดประกาศ ประชาคมเพื่อเศรษฐกิจ โดยเป็นคณะทำงานระดับหมู่บ้าน 3. ร่วมตรวจสอบผลกระทบจากภัยธรรมชาติด้านพืชภายในชุมชน 4. เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ 5. ร่วมกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมการเลือกตั้ง 6. เข้าร่วมกิจกรรมสัมมนาการเรียนรู้วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง 7. เข้าร่วมกิจกรรมโครงการแผนงานบูรณาการส่งเสริมการพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัด และ 8. เข้าร่วมจุดตรวจร่วมความปลอดภัยทางถนน ช่วงเทศกาลต่างๆ คุณอัญชลี ประสบความสำเร็จในการเป็นอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน คือ 1. เป็นตัวแทนของหน่วยงานระดับหมู่บ้านในการร่วมชี้แจงโครงการภาครัฐ และโครงการที่เข้ามาส่งผลต่อชุมชนทุกโครงการ ทุกกิจกรรม 2. การสำรวจข้อมูลพื้นฐานด้านการเกษตรระดับหมู่บ้าน โดยร่วมจัดเก็บข้อมูลทุกครัวเรือน ในการเก็บข้อมูลจปฐ.สำมะโนการเกษตร และการตรวจสอบข้อมูลการปลูกพืชของชุมชน 3. ร่วมดำเนินการจัดทำและปรับปรุงแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ร่วมจัดทำแผนพัฒนาตำบลจนเกิดเป็นโครงการพัฒนาการเกษตรในชุมชน และได้รับการสนับสนุนงบประมาณ 4. เป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำหมู่บ้าน 5. ประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ข่าวสารด้านการเกษตร ให้แก่เกษตรกรภายในหมู่บ้าน โดยผ่านช่องทางเครือข่ายช่องทางออนไลน์ อยู่อย่างสม่ำเสมอ 6. ประสานงาน สนับสนุนการทำงานของอาสาสมัครเกษตรสาขาต่างๆ เกษตรกร องค์กรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในหมู่บ้าน 7. รายงานสภาวะการผลิตพืช สัตว์ ประมง ระดับหมู่บ้านได้ชัดเจน ครบถ้วนสมบูรณ์
ความคาดหวังที่ชาวบ้านจะได้รับ ชาวบ้านหรือเกษตรกรสามารถนำความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุด และปรับลดต้นทุนในการผลิต สามารถเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย โดยที่มีเราคอยช่วยส่งเสริมแนะนำให้ความรู้ค่ะ